มามูเตลูกันที่วัดที่กำลังเป็นกระแสนะ วัดบางกุ้งสมุทรสงครามนะครับ มีต้นไม้คุมไว้เนาะใช่ไหม
อืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องตัวเลขสัตว์ตัวเลขต้องเข้า
อืม
สิ่งร้ายหรืออะไรมาเนี่ยจะจากร้ายกลายเป็นดี ให้ก็ให้โดนก็โดนอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่
อ๋อนะ
ตี 3ไปแล้วหรือตี
ฮะตี 3ไปแล้วด้วยเหรอ ไม่คิดว่าคนจะเยอะ มาถึงคนเยอะมากคือ
คืนดารามาตี 3กว่า
มีดารามาด้วยเหรอ คือเขามาส่วนใหญ่เขามาขอเรื่องอะไรอะ
จาก2เป็น3ถ้าผมเป็น2ผมก็ได้30 ล้านอ่ะวันจันทร์มาถวาย ข้าวต้มพันมัด งวด2มันได้20 ล้าน
ตลาด มีแผงลอตเตอรี่เต็มไปหมดเลย โอ้ย12 ล้านนะเธอ แม่อย่างงอน ปีนี้ MUT วีนาแอนโทเนียเจสซี่ไข่
โอ้
ฟันธงไหม
ไม่ได้เชียร์ให้ใครมงแต่เชียร์ให้ทั้งคู่พยายาม
รู้สึกขนลุกเนาะ goosebump เนาะ goosebump สวัสดีครับเพื่อนๆ
อืม Goosebumps
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang นะครับ แล้วนี่คือรายการว่างไปมูนะครับ จะบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเราพาทุกคนมามูเตลูกันที่วัดที่กำลังเป็นกระแสนะตอนนี้เลยนะ นั่นก็คือวัดชื่อวัดว่าอะไร
วัดบางกุ้ง
วัดบางกุ้งสมุทรสงครามนะครับ ทุกคนเราอ่ะขับรถออกมาจากกรุงเทพจากบ้านนะตอน 5 โมงเย็นคือเราอ่ะอยากมามูที่นี่ตอนกลางคืน เพราะว่าเราเห็นคนที่เขามาตอนกลางคืนแล้วเขามูกันแล้ววัดสวยมาก แล้วตัววัดที่โดดเด่นเลยก็จะมีศาลาที่แบบเป็นเหมือน มีต้นไม้คุมไว้เนาะเป็นรากไม้คุมศาลาไว้เก่าแก่มากๆนะ
อืม เป็นต้น ไทรปะ
ใช่เหมือน
ไทรคุมโบสถ์
เป็นต้นไทรคุมโบสถ์ไว้อยู่ สวยมากแล้วที่นี่อีกอย่างหนึ่งจะบอกเพื่อนๆว่าช่วงเนี้ยที่กำลังฮิตกันเพราะว่าเขามาขออะไรก็ได้ใช่ไหม
อืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องตัวเลขสัตว์ตัวเลขต้องเข้า
อืม
นั่นแหละวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนนะครับ มาสักการะไหว้พระขอพรมูเตลูกันที่วัดบางกุ้งสมุทรสงครามที่นี่เลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพากันเดินเข้าไปแล้วพร้อมกับเล่าประวัติของวันนี้ไปด้วยกันนะครับ เรามาตอนนี้ทุ่มหนึ่งพอดีนะ
ทุ่มหนึ่งเหรอ
ทุ่มหนึ่งจอดรถตอน 6:55แล้วก็ลงจากรถตอนทุ่มหนึ่งนี่ฉันจำได้เลยเวลา
แต่ทางมาจะกรุนิดนึงนะแต่ว่าทุกคนน่าจะ
ใช่หุยแต่จะบอกว่า จากลานจอดรถอะอย่างวันที่เรามาอย่างเงี้ย เราก็ไม่นึกว่าคนจะเยอะนะ คนเยอะตอนขับมามันดูไม่เยอะเนาะมันดูโล่งๆดูกลัวๆเนาะโอ้ยนี่ไงเธอโบสถ์ถึงแล้วทุกคน
อ๋อ อืม
โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศวัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะขอเล่าประวัติคร่าวๆของวัดบางกุ้งก่อนนะ วัดบางกุ้งเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเลย มีจุดเด่นที่พระอุโบสถ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ หรือว่าจะเรียกว่าโบสถ์ปรกโพวัดบางกุ้งก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวโบสถ์เนี่ยจะถูกปกคลุมทั้งอาคารด้วยรากของต้นโพ ต้นกลาง ต้นไกร จนได้รับยกย่องให้เป็น unseen ที่หนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามนี้เลยนะ ทุกคนเมื่อกี้เดินไปเข้าเขาเรียกว่าไปซื้อธูปเทียนดอกไม้ที่นี่เขาใช้เป็นธูปเทียนแล้วก็มีใบโพทอง แล้วก็ดอกดาวเรืองพวงนะครับ เป็นดอกปลอม
มีสองอันนะใช่สองอันนี่
ใช้สองอันเนาะ
ก็ธูปอันนั้นเทียนไง
อ๋อ อันนี้ดอกใบโพทองทำบุญกับที่วัดนะ ใบโพเงินใบโพทอง แล้วก็ธูปเทียน แล้วก็ดอกนี้นะครับ ก็ชุดเท่าไหร่นะเธอ อันนี้ชุดเท่าไหร่
ไม่แล้วแต่สัตว์
แล้วแต่ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็คือเอาไว้สักการะหลวงพ่อนินมณีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอจุดธูปเทียนไหว้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เรามาจุดธูปจุดเทียนกันดีกว่าจ้า แล้วก็มีประวัติเพิ่มเติมของวัดบางกุ้งนะ เราจะเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่กองทัพพม่ามาตีกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้น สมเด็จพระเจ้าเอกทัตได้โปรดเกล้าให้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่าย และสร้างกำแพงป้องกันข้าศึก จึงเรียกกันว่าค่ายบางกุ้ง แล้ววัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ค่ายบางกุ้งด้วยเช่นกันนะครับ นี่ทุกคนเสร็จแล้วก็จะมีที่นั่งให้เราอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าคนต้องมาเยอะมากๆแน่เลยนะ มาสักการะหลวงพ่อนินมณีที่นี่ใช่ไหม แล้วก็มีคาถาหลวงพ่อ พุทธนินมณีให้เรากราบด้วยนะครับ ให้เราท่องตามนะ เดี๋ยวขอไหว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราเอานี้ไป
สวนมาเขาบอกว่าเหลือชุดสุดท้าย
ให้กับหลวงพ่อ
5 ใบ นะเหมือนกับ อันนี้ไม่ได้ยุให้ทาง แผงลอตเตอรี่เข้ามาขายข้างในนะฮะแต่ผมจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินสวนมาเขาบอกว่า น้องเหลือชุดสุดท้าย5ใบ ดูก่อนไหมเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะ คือตัวเลขมันหมายก็ดังผู้แตกอีก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเงิน ใส่
ติดตัวเดียวครับรางวัลที่1 5 ใบ 30 ล้าน
ใบโพช่วยทำบุญกับวัดนะครับ มาต่อไปหลังจากที่เราสักการะหลวงพ่อนินมณีด้านหน้าโบสถ์จุดธูปจุดเทียนทำบุญเสร็จแล้วนะครับก็จะมีทองเปลวที่มากับชุดนะ
ถ้าเราไปอยู่กับใครเนี่ยแล้วก็ยังไม่ปรากฏหลักฐานหน้า ที่ ได้เข้ามานะครับยังไม่ได้แสดงตัว
เดี๋ยวเราจะเข้าไป
มันก็เป็นไปได้นะฮะ
ที่องค์จริงที่อยู่ในโบสถ์ที่เป็นต้นไทรด้านหลังเรานะครับ
ตัวเดียวเนี่ยแต่ว่ายืนยันเนี่ยเอาผสมมาเลี้ยงกันเนี่ย
เดี๋ยวเราเอานี้ไป
ทำไมเป็นอย่างนั้นก็แหม
ติดเขาเรียกว่าอะไรติดทองเนาะ
นะอุตส่าห์ตั้งใจมากราบหลวงพ่อแต่หลวงพ่อยังไม่ให้ก็
ติดทองที่หลวงพ่อองค์จริงนะครับไปเดี๋ยวเดินตามกันไป
เมื่อต่อไปมาใหม่
มาทุกคนเดี๋ยวจะขอเล่าประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อนิลมณีณวัดบางกุ้งแห่งนี้นะครับ หลวงพ่อนิลมณีหรือหลวงพ่อพุทธนิลมณี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ เป็นศิลปะแบบอยุธยานะครับ ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อย หรือหลวงพ่อดำ ซึ่งหลวงพ่อนิลมณีเนี่ยเป็นที่เคารพบูชาของคนในท้องถิ่นมานมนานแล้วทุกคน รวมไปถึงชาวไทยที่มาจากทั่วทุกสารทิศ มักจะนิยมไปขอพรเพื่อเสริมดวง ขอโชคลาภ การงาน การเงิน รวมถึงให้ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆ หากสมความปรารถนา ชาวบ้านเนี่ยก็มักจะนำข้าวต้มมัดมาแก้บนกันที่นี่นะครับ
ถักเชือก ครับ อันนี้ตัวใหญ่ ของเด็กก็เล็กๆน่ารักน่ารักแขวนได้ราคาเดียวกันหมดเลย
มันเป็นยังไงอะพุทธคุณ
แก้หมายความว่าหากว่าจะโดนสิ่งร้ายหรืออะไรมาเนี่ยจะจากร้ายกลายเป็นดี แก้
อ๋อ เบี้ยแก้
ไข เพราะว่าในองค์ในข้างในเนี่ยที่หอยเนี่ย
ครับ
เขาจะเดี๋ยวแลกสตางค์ด้านล่างลงเดี๋ยว นะเขาจะ บรรจุประหลอด
อ๋อ อยู่ข้างใน
เขาไม่รู้ว่าเขา
ที่ทำพิค
ลองขยะดิจะกักกักกักทุกตัว
อ่าใช่
เขาเรียกว่าบรรจุประหลอด อันนี้วิ่งมันจะวิ่งเข้าไปในตัวหอยเองนะเขามีวิชาพวกนี้ต้องทำไม่ธรรมดาทำไม่ได้หรอก
อ่า อืมเบี้ยแก้
ก็ต้องกำกับด้วย
องค์เล็กเท่าไหร่ครับ
เท่ากันหมด
100
200 199หมดลูก
299
จ้ะ
ประวัติคร่าวๆว่าทำไมอยู่ดีๆวัดบางกุ้งอยู่ดีดังขึ้นมาเลย
เรื่องของกระแส
กระแส
ที่เขามาดึกอ่ะ มันเนี่ยตอนแรกไม่มีใครมาเท่าไหร่แบบนี้หรอกจะเงียบๆแต่เขามาช่วงมาถวายมาครูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเห็นว่าใคร อืม ถวายตอนดึกกันเหรอ
ตอนดึกตี 3
อืม
แล้วก็แบบผ่านอ่ะแล้วเขาก็แบบนั่งกรรมฐานสวดมนต์อะไร
อ๋อ เข้ามา
เขาจะมาประจำเลย
ครับ
แล้วก็โดยการที่ว่า อาจจะเขาโชคลาภเขา
มันได้ประจวบเหมาะด้วย
มันได้ตอน ประจวบบอกว่า ให้ก็ให้โดนก็โดนอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ที่เขาทำบุญกันไป
อ๋อ ก็แล้วแต่เขาจะเข้าใจ
ก็เลยตอนนั้นมาเขาก็เลยดังมาเนี่ยแล้วก็อะไร
อ่า แล้ว
ขอนู่นก็ได้ขอนี่ก็ได้
ส่วนใหญ่ก็คือจะมากันตอนดึกๆด้วยเนาะ
ดึก
เนาะ
ตี 3ไปแล้วหรือตีอะไร
ฮะตีสามไปแล้วด้วยเหรอ
ตี 3แล้ว
นี่ยังถือว่ามาเร็วเหรอ มาทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
ก็แล้วแต่อันนี้เราสะดวกความสะดวกที่เกิดกับเรา
อ๋อ โอเค แต่ปกติที่นี่ช่วงดึกเอาเองช่วงคนเยอะๆจะประมาณกี่โมง
อย่างเมื่อคืนกะว่าไม่มีคนอย่างเงี้ยพอดึกมารู้มาจากไหนกัน
อ๋อ
เอ้ยไปหมด
ก็แสดงว่าคนนิยมมาช่วงค่ำๆเนาะ
ดึก
เออ มันไม่ร้อนด้วยแหละ
คือจะคุยกันทานข้าวกัน จู่ๆขณะว่าจะนอนอยู่แล้วชวนกันมาวัดบางกุ้ง มาเลยโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้นัดหมายก็มาพร้อมกัน
เนี่ยก็มาเราดูจากหลายๆคนเนี่ยหนูไม่ได้
เนี่ยเพราะว่าตอนแรกขับรถออกจากกรุงเทพ5
เตรียมตัว
โมงก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะ มาถึงคนเยอะมากเลย
ว่าหนูเคยมาก่อนล่วงหน้าเลย
ไม่เคย
นี่เยอะเหรอ
นี่เยอะมีอันนี้เยอะแล้วสำหรับวันธรรมดาที่คิดไว้
ค่ะ โอ้โหมหาศาล
ล้อ
ทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ไม่รู้ที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันพุธแล้ว
เออ อ่าอ่า
ถึงวันจันทร์เมื่อวานเนี่ยที่วันจันทร์ก็ยังหยุดไงพอแบบวันอังคารก็บางแต่เข้ามาก็เช้ากันอ่ะ
อ่าครับ อ่า เออ
คนมันมาอย่างเงี้ยเช้าครับ
ก็ยันเช้าเลยเหรอ อุ้ยอย่างนี้ลุงได้นอนบ้างไหมเนี่ย
นอนที่เพราะที่เขาตามผมหาจะเอานี่ก็ไม่ออกอ่ะ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
เบี้ยแก้นี่แหละคืนดารามา
มาเบียร์แกคือ
ตี 3กว่า
มีดารามาด้วยเหรอ
มีที่มาตูมยังมา
อ๋อคุณมาตูม
อะไรพวก ดีเจมาตูมอะครับ
ดีเจมาตูมก็มา
คือมาแล้วก็มดดำเดี๋ยวมดดำเขาจะมาอาทิตย์เนี้ยเขาว่างั้น
แล้วช่วง เขาจะมาเขาจะมาทำรายการใช่ไหมแล้วที่นี่คือเขามาส่วนใหญ่เขามาขอเรื่องอะไรอะขอตัวเลขศาสตร์ตัวเลข
ขอ ส่วนใหญ่จะเรื่อง คือความคือบอกว่าโชคลาภเนี่ยมันเราบอกกำหนดไม่ได้บางทีได้แต่ถูก
มันแล้วแต่คนโชคลาภมันแล้วแต่คน
ใช่แต่จังหวะว่ามันลอตเตอรี่อย่างเมื่อกี้ เนี่ยเขามาบอกกัน
อืม
ลุง
ฮะ
ของผมเป็นเลข3อ่ะ
อ๋อ
และ5ตัวได้ถูกหมดอ่ะแล้วมันทำไมอ่ะ จาก2เป็น3ถ้าผมเป็น2ผมก็ได้30 ล้านอ่ะ5ใบอ่ะ
เอออุ้ย
เนี่ยไปซื้อตรงปู่โสมที่เดินเข้าห้องน้ำอ่ะ
เออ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 
เขายื่นให้เขายื่นมาอะไรเนี่ยเอาขนม
คือผิดไปตัวเดียวเมื่อที่แล้วผิด
เนี่ยเอาขนมมาให้ผมเนี่ยแล้วก็กล่องให้แจกกินกันในหลักฐานยังอยู่เลยยังไม่ได้ทานเลย
อ่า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 โอ
เขาบอ้กว่า ถ้าหากว่า
ผิดไปตัวเดียวเองเนาะ
ตัวนี้ผมเป็นเลข2เขาบอกผมได้30 ล้าน
อืม
โอ้โหเสียดายจะหาแผงไม่เจอเนี่ยไอ้แผงก็เดินเข้าห้องน้ำเหมือนกันแผงที่เนี้ย
แถวนี้เลยเหรอ อืม
ดูสิอ่ะ มันอะไรเกิดขึ้นนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
โอ้
ไม่น่าล่ะทำไมมันถึงคนเยอะเนาะวัด
แล้วจากที่เอาข้าวต้มเมื่อวันจันทร์ของหวยออกกับวันนั้นนะ
ครับ
วันจันทร์มาถวาย ข้าวต้ม1,000 มัด
อืม
พอถวายเสร็จก็ มาสองเที่ยว
อืม
เขาบอกว่าถามว่ามีตัวก็เลยบอกเขาก่อนมานะครั้งแรกโชคลาภก็ได้หนึ่ง คือเกิดหน้าไว้ก่อนพองวดสอง มันได้20 ล้านขายที่หรืออะไรก็ไม่รู้เพราะหนูได้มากกว่าลอตเตอรี่อีก
อ๋อเหรอ โอ้มาขอขายที่ได้
แล้วนั่ง แล้ววันนั้นอ่ะพอหวยออกอีกวันแล้วมานั่งตรงเนี้ย
อ่า ครับ
มาถวายป้ายให้วัด
อืม
ป้ายในโบสถ์หรือไงเนี่ย
อ่า
เราก็มาสองเที่ยวที่สองออกไป เอาเที่ยวแรกที่มาแหละแล้วออกไปซื้อลอตเตอรี่15 ใบ
อ่า
ถูกรางวัลที่สอง12 ใบ2.4 ล้านอ่ะ
โอ
มันถูกได้ยังไงลอต้เตอรี่
รางวัลที่สอง12 ใบ
โอ้โหพูดแล้วขนลุก
อุ้ยคนลุกคนลุกเออเอาสิ
แล้วมันจะได้ขนาดนั้นอ่ะ
เออเออเออ
เนี่ยตำรวจแล้วก็เพื่อนกันก็มาช่วยวัดอ่ะ
เออ
เขา เปิดโทรศัพท์แล้วเขาบันทึก
อ่าบันทึก
ธนบัตร 12 ใบไอ้ธนบัตรลอตเตอรี่12
อ่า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 
ใบเรียงอยู่เขานี่หลักฐานเขาถูกจริงอ่ะให้เราดูอ่ะ
โอ้สุดยอด
รางวัลที่สอง 12 ใบท่าน
โอเค
โอ้โห
สุดยอดอ่ะโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วเมื่อคืน
ตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
เซอร์ไพรส์มากเมื่อกี้ได้เข้าไปกับคุณนาที่เขาเป็นโฆษกวัดเลยนะครับคือเขาจะนั่งอยู่ข้างโบสถ์เลยนะเขาก็ได้เราไปเช่าเบี้ยแก้มาด้วยนะมันจะแบบพวกแก้สิ่งไม่ดีสิ่งที่ติดขัดอะไรอย่างงี้นะพกติดตัวโอเคได้ละเครื่องรางของขลังของที่นี่เลยนะครับแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์เยอะแยะเลยอย่างเหมือนที่เพื่อนๆได้ยินน่ะเราก็ไม่กล้าถ่ายคุณน้าเขานะแต่คุณน้าเป็นคุณน้าหน้าตาใจดีใส่แว่นนะครับอยู่ข้างโบสถ์นั่งพูดใส่ไมค์ตลอดเวลาทุกคนก็มาหาคุณน้าเขาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมแบบเช่าสักการะพวก เบี้ยแก้หรือว่า รูปจำลองพระนิน อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าจะได้เงินเข้าวัดนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเดินชมมุมต่างๆกันอีกนิดหน่อยนะครับ ทุกคนหลังจากที่ทำบุญกันเสร็จแล้วเราก็มาแวะหน้าวัดก็จะถนนยาวๆเลยก็จะเป็น ตลาด ยาวเลยก็มีแผงลอตเตอรี่เต็มไปหมดเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะว่าเราจะซื้อผลไม้ ไปฝากคุณแม่นะจ๊ะ อุดหนุนชาวบ้านแม่คงแม่ค้าแถวนี้ด้วยนะนอกจากเราจะมาทำบุญแล้วเรายังได้มากระจายรายได้สู่ชุมชนนะจ๊ะ โอ้ย12 ล้านนะเธอเขาให้12 ล้าน เสียเขาเรียกเธอเสีย แสดงว่าเธอไม่สวยเขาเรียกเธอเสียเธอไม่สวย คุณเสียเขาเรียกเธอคุณเสีย12 ล้านไหมคะ ฉันจะหันไปบอกป้าเนี่ย นะมาบอกเขาเสียเขาไม่ซื้อเพราะนาเรียกเขาเสียแหละนาเรียกเจ้สิ <laughs>
ไม่เราเชียร์เราเรียกเขาแล้วเขาไม่สนใจเราเราก็งอนงอนนิดนึง
แม่อย่างงอนมันอิ่มมาแล้วตะกี้อยู่บนรถกิน KFC
อันนี้อะไรอยู่มาแหมเดี๋ยวนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือจิ้งหรีดทอด
ไม่ใช่อันนี้
แต่หนังไก่กรอบฮะหนังไก่กรอบ
เอาเหรอ อันนี้ไม้หนึ่งก็ได้
เธอ signature ของพี่คือน้ำลูกชิ้นนิ่ม
แล้วก็อันไหนคื อลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นนิ่มพี่ทำเองฮะ
ลูกชิ้นอ๋อเหรอทำลูกชิ้นเองเลยเหรอ
ทำลูกชิ้นแล้วน้ำ พี่ถึงบอกพี่ออกรายการทีวีมา4-5รายการแล้วจ้า
จริงเหรอต้องขอถ่ายหน่อยนะ
น้อง search เลยค่ะน้อง search ก่อนค่อยมาดูค่อยมานั่น
ไม่เป็นไรผมไม่ได้แคร์ช่องอื่นให้คนดูช่องผมอย่างเดียว
อ๋อโอเค ช่องอะไรเดี๋ยวจะตามด้วย
นี่น้ำจิ้มชื่อว่าลูกชิ้นย่างอร่อยน้ำจิ้มกระเทยทำเออ
ลูกชิ้นย่างนี่น้ำจิ้มกระเทยทำค่ะ
อืม
กระเทยทำสักพักพระจะทำแล้วฮะ
อันนี้เอานี้
อันนี้คือย่างแล้วก็ยังไม่ย่างเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าลูกชิ้นพี่คุณสมบัติที่ดีคืออิสลามกินได้ฮะ
3 4 ย่างละ ลูกชิ้นไก่เหรอ
ลูกชิ้นหมูฮะ
ลูกชิ้นหมูแล้วทำไมอิสลามกินได้อ่ะ
ลูกชิ้นหมูไม่มีหมูมีแต่แป้ง
อ๋อ
อิสลามกินได้อย่างสบายใจ
แรงมาก
เอาไปจ้ะ
โอเค ได้ละ
ได้ไหม
ได้มุกละตบละพอพี่ฟันธงมาเลย ในฐานะที่พี่พูดแล้วว่าพี่เดินทำงานเกี่ยวกับดันนางงามเดินสายมา30กว่าปี
ค่ะ 30 ปีเต็ม
เป็นพี่เลี้ยงนางงามมา30 ปีเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ MUT วีนาแอนโทเนียเจสซี่ไข่
โอ้
ฟันธงไหม
เราเป็นเดินสายเราไม่ได้เป็นอินเตอร์แต่ถ้า
เออ อ่า ถ้าเอาในความคิดพี่อะที่มีประสบการณ์มากว่า30ปีในวงการนางงาม
ขอชื่อใหม่
วีนาปวีนาสิงห์เจสซี่แล้วก็แอนโทเนีย
แอนโทเนีย
พี่ฟันโอเคเพราะว่าอะไร
พี่ชอบเพราะว่าส่วนตัว คือพี่เห็นenergy เขาตอนที่ไปประกวด
ซุปเปอร์
มิสซุปเปอร์เข้าใจใช่ไหม
อ๋อเข้าใจ
อันนั้นคือทำให้เรารู้สึกขนลุกไปด้วย
อ่า
ใช่แต่อัน อะไรนะวีนาซิงเนี่ยคือเราเห็นน้องเขาหลายปีมีความพยายาม
วีนา อ่าอ่าอ่า
ถูกไหมฮะ แต่ปีนี้น้องมาอีกไม่รู้เขาจะให้อีกหรือเปล่า
อ๋อโอเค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 
ถูกไหมฮะ มันมาสองแล้วใช่ไหมฮะมันตอนนี้น้องปีนได้แค่หนึ่งอย่างเดียวถูกไหมใช่แล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะ
เข้าใจเข้าใจ อ่าอ่าอ่า เจสซี่
เจสซี่พี่อันนี้พี่ไม่มีข้อมูล
เจสซี่เดอะเฟสอะ
ไม่รู้เลย
เขาใหม่มากกับวงการนางงาม
ไม่รู้เลยใช่ แต่พี่อยู่ในวงการนางงามเดินสาย
โอเค ไหนงั้นก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็วีนาจับมือแอนโทเนียก่อนละกันหรือแอนโทเนียมงไปเลย
ก็ ไม่ได้เชียร์ให้ใครมงแต่เชียร์ให้ทั้งคู่พยายาม
เออโอเค
เยอะๆนะก็โอกาสมันไม่ได้มา
มันไม่เท่ากันนะ
ไม่ได้เท่ากัน
โอเค ทุกคนเราช้อปปิ้งตลาดเสร็จแล้วแล้วก็ได้เมามอยกับแม่ค้าแล้วก็พี่กระเทยร้านลูกชิ้นชื่อพี่จ๋านะจ๊ะพี่จ๋าราชบุรีนะจ๊ะขอฝากร้านลูกชิ้นเขาด้วยแล้วก็ร้านขนมครกได้ตำแหน่งเขต7นะ ขนมครกก็ได้ทุกร้านมี story หมดเลยเธอแถวเนี้ยงงมากเธอเดี๋ยวขอกลับขึ้นรถก่อนนะทุกคนครับนี่เราก็ทำบุญสักการะพระนิลมณีแล้วแล้วก็ช้อปปิ้งอุดหนุน แม่ค้าพ่อค้าหน้าวัดแล้วด้วยนะครับจะบอกว่าที่นี่มาตอนดึกๆรู้สึกแปลกมากๆแล้วก็
รู้สึกแปลก
รู้สึก
อืม
ขนลุกเนาะ goosebump เนาะ goosebump เฮ้ย
อืม Goosebump like a goosebump ใช่
แปลกใหม่จริงๆเราไม่เคยมาทำบุญที่ไหนตอนกลางคืนแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็จะบอกมันจะอีก feel นึงเย็นๆแล้วแบบช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะลมพัดเย็นๆแล้วก็แบบ
เย็นเย็นอืม
feel แบบโบสถ์ที่แบบดูเก่าๆโบราณแล้วก็มีแบบต้นไม้คุมโบสถ์อะทุกคน
Goosebump จริง
มันดูแบบศักดิ์สิทธิ์ยังไงชอบกลนะโอเคทุกคนถ้ายังไงช่วงนี้นะครับวัดบางกุ้งกำลังเป็นกระแสอุ๊ยทุกคนเห็นไหมตะกี้ฟ้าผ่าฟ้าแลบอยู่ข้างหลังวัดบางกุ้งนะครับกำลังเป็นกระแสนะมาช่วงนี้คนกำลังเยอะเลยนะครับมาได้เลยนะกำลังแบบอยู่ในกระแสศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรจริงเหมือนที่คุณลุงคุณนาโคศกที่เราไปคุยกับเขาอะมีหลายๆคนนะที่
อืม
ไป ทางศาสตร์ตัวเลขจากที่นี่แล้วก็ร่ำรวยกันนะจ๊ะ โชคลาภเข้านะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cheewit he wang นะครับ แล้วเจอรายการว่างไปมูอีก EP หนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปต่อเลยเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายต่อเลย วันไหนเดี๋ยวไปดู EP หน้านะคะ บ๊ายบายครับวันนี้ บ๊ายบาย
จะบอกว่า
ว่า
ในฐานะกระเทยด้วยกัน พี่ออกทีวีมา4-5ช่องแล้วนะ
แม่แรงมาก
คุณน้อง search เดี๋ยวนี้เลย
ใครเขาดูไม่ออกว่าผมเป็นกระเทย อันนี้อะไรอ่ะ
ดูไม่ออกนี่เป็นกระเทย
ไม่ดูไม่ออกฮะ อ๋อดูออกเหรอ?